ขี้เป๊ะ ไปเลย ไป ไปนอนเลย ไป ไปเลย เออ ที่เดิมเลย ไปเลย ไปเลยครับ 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 ไป พาไปนอน มา ตามมา ตามมา ตามมาเร็ว ใครไปนอนตามมา โอโม่ มาเร็ว มาเร็ว ให้ไว ให้ไว ใครไปนอนให้ไว ให้ไวเลย มาเลย มาเลย มา มา ใครจะไปนอนมาเลย มาเลย โอโม่มา โอโม่มาเร็ว โอโม่ มา มาสิ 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 ไปแล้ว โกโร่มาเร็ว โอโม่มานี่ มานี่ ห้องอยู่นี่ มา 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 นี่ ห้องอยู่นี่ โอโม่ โอโม่ มาสิ มาเร็ว มานี่ ทางนี้ มา มา คอยโกโร่เหรอ มาเร็ว ไปก่อนแล้ว เข้าห้องก่อนแล้ว เร็วๆ มาเร็ว มาเร็ว ต่อแตะมาเลย มา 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 เออ เก่งจังเลย <coughs> มา นี่ เร็ว ขึ้น นี่เลย ไปเลย <coughs> ไป เข้าไป โกโร่มา มานี่ โกโร่ ข้างในนี่ ครับ อะไรล่ะ มานี่ นี่เร็ว ลงมา มานอนนี่ เร็วๆ มาเร็ว มาเร็ว โอโม่ไปแล้วน่ะ เร็วๆ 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 ลงมา ลงมา มา มาเร็ว มาเร็ว มา กระโดด ปุ๊บ เอ้า ผิด เออ ไปเองดีกว่า ไป นู่น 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 ไปเลย นู่น ขึ้นไปเลย ไป ไป ไปเลย เลย ต่อแตะไปเลย ไปเลย ไป ไปเลย เข้าไปข้างในไป ขึ้น ขอโมเข้าด้วย โอโมเข้าไปข้างในเลย โมเข้าไปอีก เข้าไปข้างใน ไม่ต้องออกมา ไป โกโร่ ฝั่งโน้น ฝั่งโน้น นู่น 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 นี่ ทางนี้ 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 เออ เข้าไป เข้าไป นี่ นี่ เข้าไปเลย เข้าไปอย่างนี้ นะ โอโมหลบให้แล้ว เออ เก่งมาก ปิดแล้วนะ ปิดแล้ว อย่าตีกันนะ บาย ครับผมก่อน ครับผม โอโม โอโม ครับผม